ฉีดโบท็อกซ์จนหน้า ไม่เป็นอย่างนั้นเลย
น่ารัก อ๋อ
เออ คือคุณแม่บ้านเนี่ยเขาฉีดโบท็อกซ์เนี่ยนะครับบอกได้เลยครับว่าเขาตรงไหนตรงไหนเขาไม่ตึงหน่อยเนี่ยนะครับพ่อจ๋า มาแล้วพ่อจ๋าอย่างเงี้ยพ่อจ๋าเพราะฉะนั้นเขาไปฉีดมาทีเนี่ยนะครับมา ฉีดมาแรกๆถามว่าเขาตึงเขาก็ไม่ตึงไม่ได้อะไรเป็นแบบนั้นคือไม่ใช่อาการตึงแบบนั้นนะนึกออกว่าการฉีดโบท็อกซ์อะ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าไปฉีดตรงเนี้ยแล้วเวลายิ้มอะมันอาจจะแบบ ยิ้มแบบอันเนี้ยแต่สายตาอะไรเงี้ยเหลือกๆเนี่ยไม่มีหรอก
เหรอเพราะบ้านผมไม่มีใครฉีดโบท็อกซ์ก็เลยไม่รู้ไง
อืม อันนี้ผมคนข้างตัวเลยครับ
เออเหรอ
ทุกวันนี้นะที่หาเงินเยอะมากที่สุดก็หาเงินฉีดโบท็อกซ์นี่แหละ
เดี๋ยวนะวันนี้โคนันเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่แป๊บนึงโคนันตัวจริงหรือตัวปลอมผมขอเช็คแป๊บนึง
ที่แบบ
โคนัน เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องใช้ไอคอมเดี๋ยวนะผมดูคอมก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะพอดี โคนันเมืองไทยมาคอมเมนต์ไงก็เลยสงสัยว่าตัวจริงหรือตัวปลอมเดี๋ยวเช็คก่อน เฮ้ยตัวจริงเนี่ยลุงอาจสวัสดีครับผม
ไหน
อย่ามาเม้นในอันเนี้ย ในช่องแดงผมไลฟ์ช่องแดงด้วยไงพี่
อ๋อ
ตัวจริง เอายังไงก็ลุงอัดเข้ามาแล้วก็เอาให้กำลังใจนะครับลุงอัดให้กำลังใจสู้ๆมันไม่มีคำไหนที่จะพูดแล้วนะแต่ว่าชื่นชมนะส่วนตัวผมที่ผมชื่นชมหน่อยก็คือว่า คือมันเป็นคนเดียวที่จะแบบมีโอกาสนะใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกันว่ามีโอกาสที่จะรื้อกระบวนการยุติธรรมหรือจะใช้คำว่า ปฏิรูปหรือปฏิวัติอะไรทำนองเนี้ยผมเชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชื่นชมตรงนี้ส่วนคดีพี่โมเนี่ย ก็แน่นอนแหละใจก็อยากให้ได้รับความเป็นธรรมนั่นแหละแต่ไม่รู้หรอกว่าจะได้หรือเปล่า แต่ไอ้ประเด็นเนี้ยประเด็นที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เชียร์จริงๆจากใจเลย ประมาณนี้เนี่ยลุงอาจ แกมาแกไม่เคยมาช่องผมนะเฮ้ยทำไมแกเห็นช่องผมวะ
เออ
วันนี้ เออ อาจจะเป็นเพราะพี่นะเนี่ยเราคุยกันสองคนไงแกก็เลยเห็นหรือเปล่าวะ
ฮะ
อาจจะเป็นเพราะคุยกับพี่หรือเปล่าแกก็เลยมาเห็นช่องผมอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อ
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้
ผมอะไรนะขอบคุณทุกคนมีอะไรอีกเยอะอาจารย์ปานเทพเปิดแค่10%ลุงไงว่าเปิดแค่10%เลยเนี่ย โอ้โหขนาด10%นะเนี่ย
ก็บอกกับลุงอาจไปเลยว่า
ว่า
นี่ขนาดแค่10%นะพวกผมยังตาเป็นหมีแพนด้าแล้ว
เออจริงว่ะ
เออ
ผมน้ำตาจะไหลเลยนะ
แค่เปิดแค่ 10% นะผมยังตาเป็นหมีแพนด้าแล้วแล้วถ้าเปิดเยอะขนาดนั้น
อ่า
พวกผมคงเป็นอะไรแวมไพร์
โอ้โหสุดสุดว่ะ เออ <coughs> เอากินน้ำก่อน ขออนุญาต เอา ยังไงลุงอัดก็พักผ่อนบ้างเด้อ เดี๋ยวป่วยมาเดี๋ยวจะ ไม่เต็มที่ อ้าวต่อพี่มีประเด็นไหนอีก
เฮ้ยแก ลุงอัดแกเป็นไอ้นี่เป็นอะไรแกหายยังอะอะไรนะ นิ่วในถุงน้ำดีใช่ป่ะ
ผ่าตัด
นิ่วในถุงน้ำดีป่ะ
อืม เออนิ้ว
นิ่วในถุงน้ำดีถูกต้องไหม
ครับ แกบอกว่ามีตัวละครอีกเยอะที่อยู่เบื้องหลังว่าอย่างนั้น
ตัวละครอีกเยอะที่อยู่เบื้องหลัง
เออ
โอ้โห
เป็นร้อยหรือเปล่า
ฮะเป็นร้อยสงสัยเป็นร้อย
เป็นร้อยคนหรือเปล่า
นะ
ไม่หมายถึงว่าจำนวนเป็นร้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะเป็นร้อยอ่ะเชื่อเถอะ
พี่นักรบไม้กระดกแกบอกว่าตั้งร้อยกว่าจริงหรือเปล่าลุงอัดยืนยันหน่อยอันเนี้ย เออ ว่าร้อยกงร้อยกว่าอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยมีข้อมูลเลย <laughs> ไม่รู้ แต่ทำไมมันน่ากลัวจังเลยนะบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี้ยนะร้อยกว่าเนี่ยผมว่ามันเกินไปนะ คนคนเดียวทำขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่คนคนดีคือมันต้องทำเป็นขบวนการไงพอถอเท่าไหร่อ่ะพอถอเท่าไหร่ ว่า
อีกไม่นาน120คนขึ้นว่าสัน
ว่า
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันเราไลฟ์สดอยู่
120 คนขึ้นเลยทุกท่าน
อืมอืม อย่างแป๊บนึง
ก็เอาใจช่วยครับ อันนี้ผมไลฟ์สองช่องนะผมไลฟ์ทางไอ้ช่องแดงด้วยแล้วก็ต่อด้วย
อะไรนะเงียบขนาดนี้ก็ช่วยกันเยอะคืออย่างนี้คือต้องบอกว่าทำไมมันถึงเยอะอย่าลืมนะครับว่าอ่ะคำถามคือสมมุตินะครับ คิดว่า5คนบนเรือ5คนบนเรือ นะครับสมมุตินะครับว่าวันนี้ที่เราดูทั้งหมดเนี่ยมันคือเจ้าหน้าที่ให้การเท็จเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับทำข้อมูลเท็จทำอะไรเท็จเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่สนับสนุนถูกป่ะคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่นี่เจ้าหน้าที่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้เหรอถูกป่ะเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนแล้วพนักงานสอบสวนฟ้องเฉพาะฟ้องพี่อัดกี่คน
อืมก็เยอะอะไรครับ
เฉพาะฟ้องพี่อัดนี่เท่าไหร่21
มากกว่านั้นหรือเปล่าเห็นว่า21บวกเท่าไหร่นะ บวกหรือบวกเท่าไหร่อะไรทำนองเนี้ย
นั่นแหละ ถูกต้องไหมอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับหน่วยอื่นๆอีกนะอย่าลืมนะคดีนี้มันเกี่ยวอะไร หน่วยงานอื่น อีกเท่าไหร่
อืม
ถูกป่ะเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะไปร้อยสูงไหม
แกบอกว่า21กับ36
21กับ36รวมแล้วเป็นเท่าไหร่
เฮ้ย โอ้โห
21กับ 36รวมแล้วก็คือ50 57 เข้าไป
57 57เลยเหรอ
57นี่เฉพาะเจ้าหน้าที่นะ
โอ้ ผมไม่เอาด้วยนะ ผมเป็นกระบอกเสียงข่าวอย่างเดียวแล้วผมไม่ลุยนะ
ถูกต้องไหมเอาเนี้ยเอาหลักแค่ง่ายๆแค่นั้นเพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสเป็นร้อยไหมล่ะถูกต้องไหม
อ่าครับเข้าใจเข้าใจ นี่ขนาดแค่นี้ก็ยังแค่นี้แล้ว
คำถามแล้วไอ้นี่ล่ะ พยานทุกอย่างอ่ะถามว่าวันเนี้ยถ้าเกิดว่าสมมติจะทำเท็จพยานที่เข้าไปเนี่ยพยานที่อยู่ในคดี100 กว่าคนน่ะ ต้องเท็จเหมือนกันหมดเลยป่ะต้องให้การไปในทิศทางเดียวกันป่ะต้องให้นี่เหมือนกันป่ะ
ไม่รู้
อ้าวคำถามคือถ้าพยานทำตรงไปตรงมาให้การแบบตรงไปตรงมาอ้าวมันจะเข้ากับสำนวนไหมล่ะ ถูกป่ะ
เออ อ่าอ่าอ่า
สมมุตินะครับบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือสำนวนเท็จสำนวนเท็จนะครับพยานในสำนวนก็ต้องเท็จทั้งหมดถูกต้องไหมถ้าพยานในสำนวนไม่เท็จแล้วสำนวนจะเท็จได้ยังไงอ่ะ
เออแกบอกว่าพยานอ่ะ167เลยนะ โอ้ย200กว่าแล้วอย่างนั้น
พยานถูกต้องไหม
เดี๋ยวไปไปมามามัน200กว่าเลยนะ
ลากไปลากมาเดี๋ยวอาจจะถึง500ก็ได้
โอ้ย
ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงอัดอาจารย์ปานเทพและหมอธวัชชัย
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่คนที่ส่งกำลังใจมานะส่งกำลังใจให้จนเราก็ช่วยกันตามนั่นแหละช่วยกันตีข่าวนั่นแหละครับผมจนกว่าคดีจะจบ นะครับลุงอาจช่วยบอกหน่อยว่ามันใช้เวลา อีกประมาณเท่าไหร่เอาแบบ ชัวร์ๆครับผมใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่ครับคดีนี้จะจบครับ
จะบอกให้ว่าเมื่อไหร่ให้เดานะปีนี้
ปีหนึ่ง พี่นักรบบอกว่าปีหนึ่งมันถึงหรือเปล่า กลางปีจบเฮ้ย เป็นไปได้ไหมเนี่ยกลางปีจบนะ
กลางปีก็6 เดือนก็โอกาสที่เป็นไปได้ครับ
ใช่ไหม อย่างเร็วใช่ไหม6 ปีเอ้ย6 เดือน
อย่างก็แสดงว่าคุณอาจมีหลักฐานครบแล้ว
อืม
เหลือแต่เพียงแค่ว่าให้ DSI ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ตามกฎหมายเพราะมันมีกฎหมายบังคับอยู่
อืม ครับ
แค่นั้นเองถ้าแบบนี้
อืม
ลุงบอก 3-4 เดือน
เป็นสอง ก็เออก็ประมาณนั้นแหละประมาณ3-4 เดือนถ้าอย่างนั้นเพราะว่าถ้ากลางปีตอนนี้มันก็เดือนสองเนาะเข้าเดือนสองเนาะ ก็ดีครับผมจะได้ไปคดีอื่นต่อ นี่เล่นทีละคดี
อะไรนะ
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากขอบคุณทุกคอมเมนต์นั่นแหละนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ อ๋อตอนนี้พี่ลุงอัดแกบอกว่า รอพิสูจน์แค่ว่าความจริงแล้วแตงโมเนี่ยหายไปกี่โมงแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็จบเลยเหลือแค่เวลาเอาพูดง่ายๆเนาะเหลือแค่เวลา อืม
อืม
เข้าใจเข้าใจ
ไทม์ไลน์ที่ชัดเจน
เพราะว่า ทำอะไรที่แบบให้มันชัดเลยว่าหายกี่โมงกันแน่หาย2
อืม
ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่งก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าหายไปตอนไหน
ถ้าส่วนตัวผมตอนที่ตามข่าวใหม่ๆเนาะเอาที่แบบพออันที่แบบพอจำได้นะพี่
อ่า
มันมีข่าวออกมาตอนนั้นน่ะนะว่า แตงโมหายเหมือนเดี๋ยวมันจะเป็นช่วง3 ทุ่มด้วยนะ ที่แบบมีข่าวลือออกมานะอันนี้ใช้คำว่าข่าวลือแล้วกันที่มันอยู่ในโซเชียลนี่แหละ
อ่า อ่า
อ่า แต่พอแบบคดีมันตัดจบเอ้าทำไมมันไป4 ทุ่มครึ่งก็งงงอยู่นะแต่เอ้า เออนั่นแหละเออนั่นแหละก็เลยแบบงงงอยู่แค่นั้นแหละ
แต่ผมอะ ผมมีคลิปตอนแตงโมตกเรือด้วยนะ ตอนแตงโมตกอะ ผมมีคลิปตอนแตงโมตกเลย
เลย
เออ ผมมีตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วคลิปแตงโมตกอะ พอดีผมไปกับแฟนใช่ไหม แล้วก็ไปจอดนะครับแล้วไปมอไซค์อ่ะแล้วก็ไปซื้อลูกหนึ่งแล้วมันถุงมันขาด
อืม
ตกแตกกระจายเลย ไม่ได้กินเลย
อ๋อ ถึงว่าแล้วไม่ได้กินเลย
เออ
พาม <laughs> เอาซะผมแบบผมก็เฮ้ยเฮ้ยมีจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเรียนเลยนะพี่เลยนะ
<laughs>
4 ทุ่มอ๋อ
ก็ผมบอกแล้วไงผมบอกมาตั้ง3 ปีที่แล้วนะว่าจะไปคลิปแตงโมตกอ่ะบอกให้คนบนเรือมาเอาที่ผมได้เลยผมมี
อืมผมก็คิดไม่ทันนะเมื่อกี้เนี่ยแต่พอบอกว่าไม่ได้กินเลยอ๋อนึกออกเลยทีเนี้ยตอนแรกอะตามไม่ทันเออนึกว่าผมกำลังคิดไอตอนที่แบบอะไรนะแบบเป็นเงาดำๆตีหัวแล้วก็ตกเรือหรือเปล่าว่าไอคลิปนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยกำลังคิดถึงอันนั้นอยู่
เออ
แต่3 ปีก่อนเราหลงประเด็นกันไหม หลงไหมพี่
หลงประเด็น
หลงไหมลุงอัดเมื่อ3 ปีก่อนเนี่ยที่แบบสื่อตีข่าวนำเสนอหลายช่องที่แบบมาช่วยกันซูมมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ไง
มันหลงประเด็นกันใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ อืม
หลง <laughs> หลงประเด็นต
หลงสิ อืมลุงอัดหลง
รงหัวเรือไง
อะไรนะ
หลงประเด็นตรงหัวเรือ
เออ นั่นแหละ หมายถึงว่าข้อเท็จจริงอ่ะมันเหมือนว่าเขาทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นลักษณะนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่รู้ว่าใครปล่อยออกมานะแต่ไอ้หลายๆอย่างอ่ะสรุปแล้วอันนี้มันได้เป็นหลักฐานไหมลุงอัดอันนี้ถามจริงยังไม่เคยได้รู้เลยว่าไอ้หลักฐานเนี่ย3 ปีก่อนเนี่ยที่แบบไปซูมกันทั้งตีเหมือนคล้ายๆว่าโดนตีหัวเป็นเงามืดขมุมขมำกันทำอะไรกันอะไรทำนองเนี้ยมันได้เป็นหลักฐานไหมอันนั้นอ่ะ พี่พอรู้ไหมพี่นักรบ
ไม่ได้เป็นหลักฐานป่ะ ถ้าตามที่อาจารย์เดชาบอกไม่ได้เป็นหลักฐานไม่ได้มี
อืมไม่ได้มีใช่ไหม
ใช่ไม่ได้มี
ถ้ามีมันก็คงจะเป็นแบบ มันก็คงไม่เป็นประมาทเนาะ <laughs> ลืมไป
ถูกต้อง
ลืมเลยเว้ยอันเนี้ย
ถ้ามีมันก็จะไม่ใช่ประมาทไง
ลุงอัดบอกว่าอะไรนะ เหมือนกับว่าอยู่บนเรือ5 คนนะมันประมาณ 3 ทุ่ม 18แต่ว่านั่นแหละที่ผมบอกว่าตอนที่ผมตามแรกๆนะมันมีข่าวลือปล่อยออกมาตอนนั้นนะเนาะก็เข้าใจว่าพี่โมนะตกประมาณสัก3 ทุ่มนี่แหละอะไรประมาณเนี้ยหรืออาจจะก่อนนะแต่ว่าประมาณ3 ทุ่มหรือจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไป
อืมอืม
ที่มันมีข่าวออกมาตอนนั้นนะแต่ว่าตอนตัดจบคดีอย่างที่บอกแหละมันก็กลายเป็น 4 ทุ่ม 32หรือ 4 ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่ะดึกแล้วพี่
โอเค
กี่ทุ่มเนี่ย
เที่ยงคืนแล้ว
ไม่ใช่พี่จะไปถึงกี่ทุ่มว่าไหมนะ
โอ้ไม่พี่ก็จะลงแล้วเหมือนกันเนี่ย
<laughs> เพราะว่าคือไม่ไหวเพราะพรุ่งนี้ผมต้องไปทุ่งนาด้วยต้องตื่นแต่เช้า
ไม่ คือจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ไร้ลึกขนาดนี้หรอกแต่พอดีวันเนี้ยนะครับเขามีงานแล้วคุณภรรยานะเขาออกไปข้างนอกเนี่ยเขาไปนั่งกงของเขา
อ๋อ
กับเพื่อนเขาเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
เออโดยปกติผมก็ไม่ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าผมเห็นช่องอื่นเขาขึ้นกันเยอะมากเลยมาพูดเรื่องพี่โมแต่ผมอะยังไม่ได้ไลฟ์เลยวันนี้ไงผมไม่ได้ไลฟ์เลยผมก็กลัวว่า
แต่เมื่อกี้เขาโทร อืม
FC จะถามหาก็เลยขึ้นมาสักหน่อย
อืม โอเค
อ่าเอายังให้กำลังใจทีมงานบ้านพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ทีมบอสนวัตนะครับผมลุงอัดทุกคนนั่นแหละนะครับให้กำลังใจอยู่นะ
อืม
เพราะผมอะอยากเห็น คือความเป็นธรรมของพี่โมนะเห็นอยากเห็นอยู่แหละแต่ว่าสิ่งที่อยากเห็นมากกว่านั้นคือเปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรม เปลี่ยน
อืม
อันนั้นแหละเออ นะอยากเห็นตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นเอง
มันต้องเกิดขึ้นดิ โอเคพรุ่งนี้เจอกัน
โอเคพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ